วิดพื้นหนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง ผมจะเลิกผัดครับ จัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออ เออ เออเก้า เออเออเออ เออร้อยยี่สิบ โอเค ก็ขอให้น้อง เลิกผัดในอย่างที่ตั้งใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ